สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดไฟโดยใช้แบตเตอรี่ 55
ล้าน
โวลต์กับ
ระเบิด
นะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า
ระเบิด
คืออะไรนะฮะ
ระเบิด
สามารถทำอะไรได้บ้าง นี่นะครับ มันสามารถใช้
ระเบิด
บ้านเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
ระเบิด
บ้าน
I made
หรือจนแม้กระทั่ง
ระเบิด
แตงโมนะฮะหรือจนแม้กระทั่งอันนี้ครับ สามารถ
ระเบิด
อวกาศได้เลยนะฮะ ก็มันก็มีคุณสมบัติคล้ายๆ กับไอ้ฝอยขัดหม้อนั่นแหละนะฮะ ซึ่งถามว่ามันดีกว่าฝอยขัดหม้อตรงไหนล่ะครับ ก็คือมันดีกว่าตรงที่มันสามารถ
ระเบิด
อวกาศโดยใช้แบตเตอรี่
55 ล้าน
โวลต์ได้นะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับผมซื้อมาจาก
I made
นะฮะ ส่วนแบตเตอรี่
55 ล้าน
โวลต์นี้นะครับ ก็หาซื้อได้ตามพวกทหารสหรัฐทหารเซนไฟเยอร์โอเค จากนั้นก็เอาแบตเตอรี่
55 ล้าน
โวลต์ของเราขึ้นมานะฮะ
ล้านนะครับน้อง
แล้วก็
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ๆก็มา